แล้วเราจะไปไหนกันคะบอสนู่นเรามากันเช้ามาก
ไปไปสุรินทร์
ไปไหนอะ <laughs> ทำไมอะบอส
เพราะว่านางเงือกอะว่ายมาเออกิโลเมตรที่สามสิบสอง
อ่า
มาทาง
อันนี้คือบินได้เลยเหรอ
อันนี้บินได้เพราะกินปีก
บอสไปดูหนูไปด้วย ไปเล่กันเล่ไปกันนะ
วันนี้เราก็เริ่มต้นวันนะคะ ด้วยเวลาตอนนี้กี่โมงแล้วบางปอน
ตอนนี้เป็นเวลาตีสี่สิบอุ้ยใครอ่ะ
อุ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ตีสี
ก็คือตีสี่สิบหกแล้วนะคะ
่ สิบหก
ทุกคนก็คือวันนี้เนี่ย เราจะเดินทางไปที่หาดใหญ่กัน
แต่ทำไมอ่ะ
เราจะไปเออเราเป็นสปอนเซอร์
เราไม่เพราะเราไปประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์พูดดัง
พูดดังทำไม แล้วตอนนี้นะคะ เราก็รอบอสอยู่บอสช้ามาก
อุ้ยบอสชอบมากเหรอ
เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ทุกคนว่าทริปหาดใหญ่ของเราจะสนุกแค่ไหนกับบอสไปดูหนูไปด้วยนะคะ
อุ้ย
ทุกคน
ไปกันเลย แล้วเราจะไปไหนกันคะบอสนู่นเรามากันเช้ามาก
ไปไปสุรินทร์
ไปไหนอ่ะ <laughs> ทำไมอ่ะบอส ไปสุรินทร์
ตอนเนี้ยอย่าเพิ่งคุยได้ไหม
ของง่วง
ตอนเนี้ยตีห้าเจ็ดนาที
อุ้ยนี่ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่
นะ สนามบิน
สนามบินดอนเมืองหาดใหญ่
แป๊บนึงนะก่อนก่อนจะพูดไปมากกว่านี้คำถามคือ
ไม่ได้
นัดเพื่อ
<laughs> พี่ภูมิเลยค่ะเป็นคนจองข้างหลังเลย ตีสี่ค่ะงง
เพื่อ
เราจะได้มีเวลาในการทำกิจกรรมเยอะ
มาก ใช่ค่ะ
มีเวลาทำทำกิจกรรมเยอะถามกูยัง <laughs> ว่ากูอยากทำกิจกรรมไหม
ตอนนี้เราถึงกันที่หาดใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วและตอนนี้เราพาบอสมาทานอาหารเช้าที่บอกเลยว่า
ค่ะ
ใครมาที่นี่เนี่ยต้องมาทานด้วยนั่นก็คือโชคดีค่ะบอสโชคดีแต่เตรียมแต่เตรียมแต่เตรียมบอสเคยมาทานไหมนี่เป็นครั้งแรกหรือเปล่า
อะไรนะ
นี่เป็นครั้งแรกไหมของการมาหาดใหญ่
ครั้งที่แปด
อุ้ยจริงเหรอแอบมา
ไม่ ไม่จริงเขาจะจะมาตอนไหนล่ะเพิ่งมาครั้งแรกเลยซึ่งร้านเนี้ยที่เขาบอกเนี่ยคือบางปอนแนะนำ
จะบันทึกไว้ ใช่นี่น้องมังปอน request ใช่บอ
ว่าบางปอนเป็นเจ้าเจ้าถิ่น
เป็นเจ้าที่ค่ะ
กว่าที่นี่อร่อย เจ้าที่ที่ต้องไหว้
อ่าแต่ว่าแต่ว่าหนูเนไม่เคยมาถูกไหม
ไม่เคยมาครั้งแรกเหมือนกันครั้งแรกครับทุกคน
อ๋อแล้ว อ๋อแล้วเป็นไงครั้งแรกของการมาสงขลาครั้งนี้
ตื่นเต้นมากเลยค่ะบอสเพราะหนูไม่ใช่คนที่นี่หนูเป็นคนกรุงเทพมหานครศรีธรรมราชอ๋อใช่
อ่าอ่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเลือกอาหารกันก่อนละกัน ที่ร้านอะไรนะขออีกรอบ
โชคดี
เนี่ยโชคดีแต่เตรียมอ่าโชคดีแต่เตรียมไม่หรอกก็คือว่าจริงๆอ่ะร้านเนี้ยคือเอาจริงนะทริปเนี้ยที่มาคือเรามาทำงานเราพูดเราพูด
โชคดีแต่เตรียมค่ะบอส
ใช่
กันก่อนเรามาทำงาน
ใช่
ทีเนี้ย พี่วางด้วยความที่พี่วางเขาจะเรามาทำงานเนี่ยพี่วางไม่รู้อะไรเลย
ไม่ต้องกลัวเลยค่ะพี่วาง
ไม่รู้ flight บินไม่รู้แผนแผนการไปกินข้าวไม่รู้แผนใดๆทั้งสิ้น ก็คือรอเลขาบอกว่าต้องมาตอนนี้เวลานี้ไปนั่นไปนี่ตอนไหนรู้แค่นี้
ใช่ค่ะบอส
แต่มันไม่ต้องกลัวเลยเพราะว่าเดี๋ยวเเราจะพาหลงเองฮะ
นั่นแหละแล้วใครเป็นคนวางแผนทั้งหมด
มังกร
ก็แบบช่วยๆด้วยกัน
อืมโยนเบอร์
โดยโดยถ้าสมมติ อันนี้คือเรามาทำงานใช่ไหม
ใช่ค่ะมาทำงาน
แล้วทำไมต้องมาเช้าเหมือนกัน
เราจะได้มีเวลาในการทำกิจกรรมอื่นๆรันทั้งวันได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะอาหารก็เพิ่งจะมาถึงเมื่อกี้นี้เลย เดี๋ยวจะมาเริ่มกินกันแล้ว
เมื่อกี้นี้เลย
มา รีวิว
หาดใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
แต่อร่อยมากเลยอ่ะ อร่อย อร่อยจริงอร่อยมาก
ใช่ หมายถึงอันนี้เหรอคะ น้องมังกรบอกบอกว่าอันนี้อร่อย วางคำเลยวางคำเลย อืมแล้วผ่านมือ โอ้โห แล้วแบ่งให้พี่กิน ว่างเหรอว่างบางกรพี่เราบอกว่าขอคำเดียวหมด เป็นไงบ้างพูดกัน
อร่อยมากบอสเหมือนเหมือนซาลาเปาเลยอ่ะ
ได้ แล้วเดี๋ยวนะ ต่อจากตรงนี้เราจะไปไหนกันต่อ
ข้าวเหนียวไก่ ไหวไหม
ยังจะกินอีกเหรอเนี่ย โอเค งั้นก็เดี๋ยวเราไปดูว่าเดี๋ยวกิจกรรมต่อไปของเรา
เดี๋ยวไปในเมืองสงขลา
อ่า เราไปในเมืองสงขลากัน แล้วเดี๋ยวไปดูว่าต่อจากนี้ไปเราจะทำอะไรกัน เดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อยว่านี่ที่นี่คืออะไร
จริงๆแล้วที่นี่เนี่ยก็คือว่านางเงือกมันมีอยู่คืนนึงคืนนั้นเป็นคืนที่พระจันทร์สวยมาก แล้วก็ทีนี้อ่ะเออนางเงือกมาเจอกับชาวประมงแล้วนางเงือกก็ตกใจมากแล้วก็นางเงือกอะว่ายมาเออกิโลเมตรที่สามสิบสอง
อ่า อ่า อ่า
มาทางนี้เลยค่ะบอสลัดมาแล้วก็ทีนี้ตกใจกรี๊ดแล้วก็เขาก็มีหวีด้วยตอนนั้นน่ะ
อ่า
แล้วทีเนี้ยเออชาวประมงเห็นก็เลยแบบ เออ มีนางเงือกเกิดขึ้นจริงก็เลยมาปั้น
อ๋อ
บอสเป็นไงบ้างคะมาสงขลา
อากาศดีมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะเย็นมาก
ใช่
อยู่ที่ประมาณยี่สิบสามองศา
เช้านี้ถือว่าอากาศดีนะ เอาจริงๆแดดกำลังดีเลยอะ
จริง ดีมากด้วย
เราเล่าให้ฟังหน่อยว่าถ้าเกิดใครคนที่มาสงขลาคือต้องมาที่นี่
ใช่ค่ะ ต้องมาที่นี่เพราะว่าเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญค่ะ
รถตั้งก่อนดิมันมันเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญที่ทุกคนต้องแวะเวียนมา
ใช่ใช่เอาเดี๋ยวเขาจะมาถ่ายรูปเดี๋ยวเราลงกันก่อน
อ่าได้
ไป ค่ะตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ไอติมโอ่งค่ะ ป้าใช่ร้านนี้มันเป็นร้านที่แบบ เขาเรียกอะไรนะ The best ที่สุดแล้วก็วัยรุ่นตั้งแต่ วัยรุ่นนะคะ ตั้งแต่สมัยเรียนประถมมัธยมมหาลัยคือต้องมากินที่นี่เลยนะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยมันเป็นแลนด์มาร์คสำคัญ เป็นอีกหนึ่งร้านที่เด็กชอบมาเดทกันด้วย ถ้าสมมติว่าเพิ่งคบกันใหม่ ๆ ก็จะมา ที่นี่
อ๋อมันโรแมนติก
เป็นอีกหนึ่งร้านใช่แบบกินไอติม แล้วแล้วไม่กล้ากินเพราะว่าอะไรวะเขินกันเมื่อก่อนอ่ะเพราะว่าเขาใส่โอ่งไง
Exotic ด้วย นั่งเขินกันจนไอติมละลายอะค่ะ
ละลายเขาจะบอกว่านั่งเขินจนไอติมละลาย
ใช่
ก็หรอเนี่ยนี่เป็นเรื่องจริงๆสิ่งหนึ่งสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกตั้งแต่มาใต้คือเรารู้สึกว่าใต้นี่มีแบบมันมีเรื่องราวเยอะ
ใช่ ที่นี่คือที่เดทอันดับหนึ่ง ต่อไม่พวกหนูอ่ะชอบแต่งไปเรื่อย
ใช่ พวกหนูแต่งกันเอาเองพวกหนูแต่งเอาเองค่ะตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนหนูก่อนแมวแล้ว
แต่งบนรถตู้
ไม่ใช่นั่นเรื่องจริง
<laughs> เรื่องจริงค่ะนะเรื่องจริง
ใช่ เรื่องอะไรอ่ะ
จริงเหรอรสชาติมันไม่เหมือนกะทิอะมันเหมือนอะไรสักอย่าง
มันไม่ค่อยหวาน
มันคุ้นๆน่ะ
มาไอติม เหมือนไอติมเลย
เหมือนไอติมหน้าโรงเรียน
ใช่
ว่าก่อนที่เนี่ยเปิดมากี่ปีแล้ว
อืม
ที่นี่เนี่ยนะคะเขาเปิดตั้งแต่
ตั้งแต่เราเด็กๆเลยอ่ะยังหนูพวกหนูยังไม่เกิดเลยอะค่ะตอนนั้น
หนูยังไม่เกิดเลยอ่ะบอส ใช่ค่ะหนูก็เลยให้ความข้อมูลไม่ได้
แต่พี่น้องเกิดแล้ว
เฮ้ย เหมือนจะบอกว่า
ไอติม เหมือนจะบอกว่า
เดือนน้ำพี่ด
อันนี้ค่ำค่ำมืดแล้ววันนี้ก็จะพาว่ามาทานอาหารเย็นที่ว่ามีความร้อน
อ่ะ อ่ะใช่ พี่วางหิวมากตอนเนี้ยยังไม่ได้
ใช่หรอ
เออพี่วางยังไม่ได้กินอะไรเลยเนี่ย
ยังไม่ได้กินอะไรอัน
ปากมันจัง
แต่ปากมัน
ปากมัน ใช่วันนี้จะพาว่ามากินอาหารที่มันเป็นเส้น
อ่ะแล้วแล้วนี้เราไปกินอะไร
เรามากินกอนหมี่ไก่ค่ะ
มันคืออะไรพี่วางได้ยินมาว่ากรหมี่ไก่เนี่ยอันนี้ได้ยินมานะยังยังไม่เคยกินนะ
ได้ยินมาใครเล่าให้ฟังอ่ะ
ภูมิ
อ๋อโอเค
บอกว่าเขาอ่ะเป็นเส้นสด
ใช
ก็คือ่เขาทำเส้นเอง
ใช่นี่ด้านหลังเลยบอส
อ่าครับ
ควันแบบน้ำร้อนมากเพราะว่าเขาใช้เขาใช้เตา
ใช่
ถ่าน
คือเขาเขาไม่ได้เขาไม่ได้สงสัยเราใช่ไหมรถรถรถดูเขาระแวงเราอะ
ไม่ เขาจอดเขาบอกว่านึกว่ากองถ่าย
เขาจอดรอถ่ายรูป
อ๋อ
กองใหญ่เวอร์ไปเยอะใช่แล้วก็ทีนี้เนี่ยจะพาวัดมาทานก่อนว่าแบบจะเป็นยังไงจะอร่อยแค่ไหนเพราะว่าร้านนี้เขาดังมากก็คือถ้ามาที่หาดใหญ่ต้องมาแวะกิน
ค่ะ เออแต่เมื่อกี้ว่าพี่น้องเห็นคนเต็มเลยเขาบอกว่าต้องสั่ง่ก่อนด้วยนะก็ยังเข้าไปนั่งไม่ได้ต้องสั่งก่อน
ใช ใช่ ต้องสั่งข้างหน้าก่อนแล้วก็เข้าไปปุ๊บก็จะได้กินเลยเดี๋ยวเข้าไปข้างในกัน
ใช่ ใช่แล้วก็ที่สำคัญเหมือนได้ยินมาว่าวันนี้หนูเนจะมีของพิเศษพิเศษให้พี่วัง กินคู่กับก๋วยเตี๋ยว
อุ้ย รู้ได้อย่างไรเพราะว่าบอสอยากกินตั้งแต่เช้าแล้วแต่ว่าไม่ได้กินเลยหนูก็เลยแบบ
อีกนิดนึงพี่วังจะหักเงินเดือนแล้วนะ
อุ้ย ดีนะที่หามาได้
อยู่ที่ว่าอร่อยไหม
อร่อยอร่อยแน่นอนเพราะว่าแถวยาวกว่าสองร้อยเมตร
แล้วพี่วังได้ยินมาว่าเจ้าของร้านรู้จักหนูด้วย
ใช่เขารู้จักพี่วังด้วยแล้วก็เขาเขาก็แถมมาแถมอะไรก็แถมกากกับหนมเจียวแถมไก่มาด้วย
ดีนะไป
อุ้ยแอบบอก spoil
แหม
บอสคะหนูขออย่างนึงได้ไหมคะขยับอีกนิดได้ไหมหนูจะชวนรถเขาล้ม
อะไร <laughs>
ดันจังเลย
อ่ะโอเคได้
ใช่เดี๋ยวไปดูข้างในกัน
ได้ก็เดินไปดูข้างในกันครับ
ต้องจุ่มน้ำจิ้ม
แล้วมันกินยังไง
มันกินยังไงมันกินแบบไหน
เออกินแบบไหน
แล้วกินยังไงอะ กินกับอะไรอะ
ปันดีดูปันดีดูปันดี
เพราะว่าหนูให้เขาทอดใหม่ บอสกินสดๆดู
อยากพี่ไปไหน
กินสดๆ
อุ้ย
เขามีหอมเจียวถ้า
เจียวหอมเจียว
ถ้าเหนียวไก่ของแท้แล้วทอดสด
ไม่ใส่ต้นหอมเปิดเครื่องในลงไหน
เออหนูกรอบไหม เฮ้ย
เป็นไง
เคี้ยวก่อน
ไก่ทอดหาดใหญ่เป็นไง
สาแก่ยังครับบอส
แล้วก็บอสต้องเอาข้าวเหนียวจิ้มกับ
รสสาแก่ไหม
บอสกินหัวหอมไหม แล้วก็จิ้มหัวหอม
สาแก่ใจไหม
เจ็บ
บอสกำลังจะด่า บอสมาด่า
น่ะหอมเจียวเยอะๆหอมเจียวเยอะๆเออ
เนี่ยต้องกินแบบนี้
มันมีน้ำไก่สับอย่างเดียวจ้ะ
กินยังไงอ่ะกินเรียบร้อยมากเลยอ่ะ
ก็มีน้ำไก่สับอย่างเดียว
บอสกินเรียบร้อยมาก
ของของเรารีวิว
รีวิวค่ะ
ไม่ต้องรีวิวแล้วมั้งเห็นหน้าเนี่ย
อ้วนไหมอ่ะ
น่าฟินมาก บอกเดี๋ยวเดี๋ยวมันปลิวค่ะบอส
หมายเลขสองใครอ่ะ
อันนี้คือบินได้เลยเหรอ
อันนี้บินได้บอสกินปีก สวัสดีค่ะ
วุ่นวายค่ะ
วุ่นวายเหมือนตายวันแรกเลยนะคะวันนี้
เหมือนตายวันแรก
<laughs> วันนี้นะคะแล้วก็มาอยู่กันที่ร้านก้อนหมี่กุยค่ะหมี่ไก่นั่นเองซึ่งจะบอกว่าร้านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้าน signature นะคะที่ หมี่อร่อยมากวันนี้นะคะเราทำเป็นหมี่แห้ง อ่าวันไหนล่ะคือทุกคนเดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะเรากินเป็นหมี่เหลืองหมี่เหลืองแล้วไม่ใช่
พี่ติวใส่น้ำจิ้มเนี่ย
ทุกคนดูดิ
น้ำส้มไหม
คือแบบเส้นเหนียวเวอร์น่าทาน
จริงไหมมันจืด คุณเนี่ย
หืม นี่แค่ยังไม่ปรุงนะทุกคนยังอร่อยขนาดนี้ไปทำงานร้อน
ก็อร่อยอ่ะ
ร้อนเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะทุกคนว่าจะเป็นยังไงกันบ้างทีมงานของเรา
โบกมือหน่อยโบกมือหน่อย
ฮัตตี้วอ ไปบอกอูดไปบอกอูด ปลาแม่หนูยังไม่จับเลยอะค่ะบอส
แต่ว่าไม่ให้ไปตัดยาง
แม่อ่า ใช่
ใช่ค่ะบอส
ก็คือหนูเมย์ไปไปจับมาเมื่อเช้า
ใช่ค่ะ
มันเหมือนที่ภาคกลางที่บอสเคยกินไหม
อันนี้ก็กินกุ้งนี้ก็กิน บอกกุ้งแล้วก็
นั่งแต่บางปอน
บอสแม่นั้นอีกแล้วอ่ะ
ใส่ในนี้แล้วก็เอาน้ำจิ้มราดแล้วก็ขนมจีนใส่
พี่นี่ขอ